โคนายอ้วนอีกแล้วนะคะวันนี้
วันนี้มาม่าเย็นตาโฟต้มยำค่ะ
แล้วก็
เส้นใหญ่ low carb ของพี่ติ๊กเขา
ไปตัดผมมาแล้ว สั้นเลย
เหรอ ปลายเสียออกหมดเลย
ใช่ดีมาก
พี่ติ๊กให้เลือกระหว่างจะยืดกับทำสีให้เลือกเอาอะไรก็เลยเลือกยืด
ยืดแล้วเหรอเนี่ย
ยัง พี่ติ๊กบอกว่าถ้าทำสีกับยืดทำคู่กันไม่ได้นะที่ต้องเลือกยืดและใช้
ใจดี
นิกาโอะไปเลย โคนเอาแบบหยิกมากปลายเอาแบบผมเสีย
นี่มาเร็วมา นั่งนี่เร็ว เดี๋ยวป้าติ๊กมา เอาหลานมาด้วยเอาหลานมาด้วย
โอ้อร่อย
เดี๋ยวใจดีป้าติ๊กเป็นซื้อไก่ให้อยู่
นั่นไงลองมองใจดีเดี๋ยวกล้องมองหน่อยว่าใจดีคือคนไหนอย่าทำเสื้อเล่นๆนี่
มาเร็วมานั่งนี้เดี๋ยวโดนพี่เขามา
แทนคุณก็น่ารักมากเลยเดี๋ยวไปโดนพี่เข้ามานี่
แล้วค่ะ
เดี๋ยวมาไอ ไก่กำลังรออยู่
สวัสดีวันคริสต์มาสนะคะวันนี้ เดี๋ยวดีมานี่ลูก
ไปไม่ได้นะเดี๋ยวมีคนมาจับไป
<laughs> เนี่ยมีคนมาจับไปแล้วเธอ
ตายเลยฉันไม่ได้ตามนะไม่แจงกับพ่อกบไม่ได้เจอนะ
ฉันทำให้ แล้วฉันก็ไม่รู้จะเอาใครมาแทนเธอนะ มานั่งนี่มา ใจดีกินไก่เหรอ กินไก่ใช่ปะ
ไม่ติ๊กเขาไป KFC แน่เลย
ป้าติ๊กไปซื้อ KFC ใจดีอะดินู่นเนี่ยป้าติ๊กมาแล้วมาเร็วมา
โอ้โหมาแล้ว
แม่กระเป๋ามาวางไว้ตรงนี้พี่ติ๊กนั่งตรงนั้น มาแล้วไก่ของใครไม่รู้เนี่ยเห็นไหม
โอ้โหรู้ได้ไงอ่ะว่าคนนั้นเขาอยากกินอะไรอ่ะ
มา นี่ไงของใจดีไง ว้าว ของใจดีไงคะ มานั่งนี่มา มานั่งกินไก่ตรงนี้
ถอดเสื้อแล้วค่ะ
ร้อนเนี่ย อันนี้ของใจดี
ให้เลย พี่โบกินได้เลย
เอาเลยค่ะ นี่ค่ะของน้องใจดีค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยของน้องใจดีค่ะ
เขารู้นะว่าของเขา
เอาอันนี้ออกดีกว่า
น่ากินมากเลยอ่ะพี่โบไม่กินเหรอ
เอาข้าว อ่ะ เอาหมูปิ้ง
พี่โบกินอะไร
ไก่ปิ้ง โอ้หนูว่ากิน ข้าวกะเพรา
ร้านไหนพี่โบ
แม่ซื้อร้านไหนมา
ข้าวกะเพรา
ไม่รู้
ข้าวกะเพราไข่ดาว ร้าน ประจำของแม่เขาแหละ โอ้ยของใจดีเยอะเลย ไม่ร้อนทานเลย ร้อน ร้อนปะ เดี๋ยวดูดิ ไม่ร้อน
ต้องคนหน่อยนะพี่ติ๊ก
<laughs> นี่กินอันนี้ก่อนนี่ไม่ร้อน กินไก่ก่อน
น้ำส้มหนึ่งช้อนพริกหนึ่งช้อนต้องคนหน่อย
ไม่ร้อนแล้ว เป่าก่อนนะ ไม่ร้อนเห็นปะ
ร้อนเหรอ
ร้อนเหรอ เดี๋ยวทำอย่างนี้ดีกว่า
นะ
ใหญ่มากเลยเนี่ย ค่อยๆเคี้ยวนะ เดี๋ยวติดคอนะ เป่าดิลองเป่าดิลองเป่าลองเป่าดูดิ ไม่ได้ดิ
ไม่ได้เพจ
เผ็ด ไอเนี่ยมันมีซอสอยู่แล้ว อร่อยปะ
ห้าม ห้ามไม่เนี่ยคนเยอะนะสิ
อร่อยไหม เห็นไหม
นะ
ห้ามคนเยอะ
คนเยอะ
ไก่ มีซอสใช่ป่ะมันมีซอสด้วยนะ เห็นไหมบอกแล้วมีซอสอยู่แล้ว อร่อยเลยมีซอส
ลูกมอเตอร์ไซค์มาจอดที่เดิมเหรอ
ใช่จอดที่ไอที
อ๋อเดี๋ยวกลับแม่ก็ค่อยวนไปส่งลูกตรงมอเตอร์ไซค์
อ๋อไม่ต้องเดี๋ยวหนูเดินไปเอง
เอาแม่ไปส่งพี่ติ๊กกับน้องใจดีไง
อ๋อเดี๋ยวหนูก็ไปส่งด้วยไง
เออแล้วขากลับอ่ะก็แม่จะส่งหนูตรงโรงจำนำข้ามถนนได้หรือเปล่า
ขากลับเออลงเออ เออส่งหนูลงตรงนั้นแหละ
เอาน้ำเหรอลูก น้ำนะ
หนูก็ลงให้อะ
เอาที่เอาน้ำเปล่าเนาะ
น้ำเปล่า ก็อร่อยดีค่ะมันเป็นมาม่า
ไม่เอาค่ะพี่เต๊กหนูมีน้ำกาแฟแล้ว วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสนะคะ ไม่ได้มีอะไรมาก
แดงกันหมดเลย3 คน
ก็เลยพา ทุกคนอยากมากินข้าวกันก็เลยพามา
น้องใจดียายแล้วก็พี่โบ รอฉันทำหมุน เนี่ยพี่โบเขารอนานแล้วนะมัน โอ้ยจะส่งงูเลยจ้ะ
โอเคนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวขอปิดไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชม
อร่อยค่ะในเดอะมอลล์ตรงข้ามบ้าน
กดติดตาม
รับน้องใจใจมา
กดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ